รายงานระบุว่าเดโก้ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของบาร์เซโลนาพลาดการทัวร์สหรัฐอเมริกาของสโมสรเพื่อเจรจาข้อตกลงสำหรับนิโค วิลเลียม เนื่องจากมีความกังวลว่าปารีสแซงแชร์กแมงอาจเข้ามาคว้าตัวเขาไปเนื่องจากพวกเขาสนใจเขา ในช่วงไม่กี่ครั้งหลังนี้บาร์ซ่าประสบปัญหาทางการเงิน โดยแทบจะไม่ได้จ่ายเงินสักเพนนีเลยในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะที่ผ่านมาฤดูกาลที่แล้ววิตอร์โรเก้เป็นนักเตะเพียงคนเดียวจากหกคนที่พวกเขาจ่ายเงินไปมากกว่าสามล้านปอนด์ พวกเขาเซ็นสัญญากับผู้เล่นฟรีสองรายยืมตัวสองรายและเซ็นสัญญากับโอริโอโรเมลด้วยค่าตัวเพียงเล็กน้อย ในช่วงซัมเมอร์นี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะประสบปัญหาในการหาเงินเพื่อซื้อเป้าหมายที่พวกเขาชื่นชอบ นั่นคือปีกชาวสเปนวิลเลียมซึ่งมีค่าฉีกสัญญา สี่สิบแปด ล้านปอนด์และตอนนี้ปารีสแซงแชร์กแมงก็อยู่ในกลุ่มที่ให้ความสนใจเขา ตามรายงาน เดโก้พยายามอย่างหนักที่จะหยุดการแย่งชิงตัววิลเลียม อันที่จริงบาร์ซ่าไม่ต้องการจ่ายเงินจำนวนมากเกินจริงและรู้ดีว่ายักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงสามารถเอาชนะพวกเขาได้ เมื่อ พี เอส จี ทุ่มความพยายามมากขึ้นเดโก้ก็กำลังดิ้นรน มีรายงานว่าผู้อำนวยการบาร์ซ่าไม่ไปทัวร์สหรัฐอเมริกาของสโมสรเพื่อเจรจาข้อตกลงเพื่อเซ็นสัญญากับวิลเลียม ยังต้องรอดูว่าพวกเขาจะสามารถดึงเขาเข้ามาได้หรือไม่ แต่การที่ พี เอส จี จ่ายเงินได้มากกว่าบาร์ซ่ามากขนาดนั้นไม่ใช่เรื่องดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีรายงานก่อนหน้านี้ว่ายักษ์ใหญ่ลาลีกากำลังวางแผนที่จะจ่ายเงินเดิมพันให้เขาน้อยลงในช่วงไม่กี่ฤดูกาลแรก โดยเงินเดือนของเขาจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ที่ พี เอส จี เขาน่าจะได้ค่าจ้างที่ดีมากทันที และนั่นอาจหมายความว่าบาร์เซโลนาต้องเสียเปรียบ แต่แชมป์ลีกเอิงมีเหตุผลของตัวเองที่จะต้องระวังวิลเลียม ไม่มีคำอธิบายว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น แต่รายงานระบุว่าพวกเขารู้สึกว่าการทำข้อตกลงอาจทำได้ยาก ดังนั้นพวกเขาจึงได้จัดทำรายชื่อเป้าหมายอื่นๆขึ้นมา มีรายงานว่าในรายชื่อดังกล่าวมีจาดอน ซันโชปีกตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในรายชื่อด้วย โดยรายงานว่าเขายังคงได้รับอนุญาตให้ออกจากทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดได้แม้ว่าเขาจะคืนดีกับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแล้วก็ตามหลังจากความขัดแย้งต่อสาธารณชนเมื่อฤดูกาลที่แล้ว